ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะครับมาอยู่ผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมในส่วนของโปรโมชั่นเติมคูปองนะครับลุ้นรับสกินสุดปังด้วยนะ และลุ้นรับโบนัสคูปองสูงสุด 1,000 ทุกวันนะครับ ระยะเวลาก็ 20 ตุลาคมถึง 26 ตุลาคมนะค่อนข้างที่จะสั้นนะ ค่อนข้างที่จะสั้นประมาณ 7 วัน นี่นะครับ9คูปอง 99คูปอง 399 699 1,600 แล้วก็ 3,400 นะครับ ก็เผื่อใครสนใจก็อย่าลืม เติมกันนะครับ มาเสี่ยงดวงว่าเราจะได้กันกี่คูปองนะ ไป ในส่วนของอัปเกรดกิจกรรมนี่อัปเกรดสกินเราพูดไปแล้วนะครับ ส่วนท่องกาแล็กซี่เผื่อใครอยากได้เวฟ 125i ไปขับเอ้ยหยอกหยอกหยอกเวฟลิเลียก็อย่าลืมมาจับจ่ายใช้สอยได้นะเส้นทางหนึ่งนี่อันนี้ด้วย ใช่ในส่วนของเตียวเซียนนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของกล่อง เนี่ยสกิน ultimate เพียง3คูปองนะเผื่อใครสนใจนะ ก็มาจับจ่ายใช้สอยได้แต่ rate drop ก็ 0.25 นะครับ 0.25 ทุกคน rate drop โอ้ยเกลียดเกลียดส่วนงานออฟไลน์ ROV ชิงแชมป์โปรลีกก็อย่าลืมนะครับ รู้สึกว่าวันแรกเขาจะแจกพิซซ่าด้วยนะ 2,000 คนแรกนะครับเผื่อใครสนใจก็อย่าลืมมางาน ROV นะครับแต่ส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ไปนะ ผมต้องไป GGS นะติดงานครับ แต่ ROV ก็ค่อนข้างดีนะเขาแจกเสื้อด้วย พันกว่าคนปะ 1,500 คนแรกหรือ 2,000 นะผมไม่รู้เหมือนกันนะก็อย่าลืมไปดูตารางกิจกรรมกันนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะส่วนคลิปต่อไปมันควรจะเป็นอาลีเนาะแต่งบเราไม่พอครับก็เลยเก็บไว้เพราะเตรียมในส่วนของทาจิกับทาจิสกินใหม่เนาะ การ์เด้นอะไรสักอย่างนั่นแหละเป็นในส่วนของฮาโลวีนผมชอบฮาโลวีน ผมต้องชั่งใจไว้ครับเพราะถ้าเปรียบเทียบไอริทาจิแล้วเย่หรือ UA ที่ทุกคนเรียกครับก็ผมจะเล่นในส่วนของทาจิกับ เย่เยอะครับ
เสียงของผู้วายชนบาดลึกไปถึงวิญญาณข้า
ตัวอย่างก็เป็นในส่วนของ Dragon Hair นะ สกินนี้ผมมีแล้วนะก็เลย ผมชอบเสียงพากย์มันมากค่อนข้างที่เท่มาก ใช่สกินต่อไปเป็นในส่วนของฮาโลวีนที่เราพูดไปนะครับก็เตรียมเงินกันไว้นะเผื่อใครอยากจะเสียเงิน แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยรีวิวในส่วนของสกินวีล่าแล้วก็อาญาแล้วก็ล็อกซี่นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของสกินที่เราจะรีวิวส่วนถัดไปก็เป็นในส่วนของยุ้ย
You're fighting a losing battle.
สกินในนั่นนะฮาโลวีนก็ไอคนตัดคลิปอย่าลืมใส่รูปด้วยนะครับ ก็อย่าขี้เกียจจนเกินไปนะ ก็นั่นแหละการ์เด้นเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าชื่อถูกหรือเปล่านะ ก็จะต้องเก็บเนาะเพราะมันเป็นสีดำสีดำแบบแซมส้มฮาโลวีนนั่นแหละ เอาง่ายๆคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ก็ชอบกดไลค์ด้วยช่วยกดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจคนคลิปมากครับ ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันไอริอาจจะไม่ได้รีวิวนะ ต้องดูกำลังทรัพย์ก่อนนะครับ ถ้าเหลือก็อาจจะเติมนะ ถ้าไม่เหลือก็อาจจะไม่เติมนะ ก็ต้องขออภัยในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะช่องเราส่วนใหญ่มันจะเน้นในทางที่แบบประหยัดแล้วก็คุ้มค่านะสำหรับเราจริงๆ Dimension ผมไม่เถียงนะว่าสวยนะสำหรับใครมีกำลังทรัพย์ก็อย่าลืมเติมนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมมาอีกรอบนึงอาจจะรีวิวไปพร้อมกับสกินในส่วนของวีล่าไปเลยนะครับ สกินใหม่เนาะที่กำลังจะเข้าเนาะก็แล้วเจอกันจ้าเน่บัตตะเน่